ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมา ดู เจ้า DJI นะครับ Mini SE นะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็นี้จะเป็น ภายนอกกล่องนะครับ ก็ตัวนี้ สามารถโหลดแอปได้เลยนะครับ ทั้ง Apple Android นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดทางนี้นะครับ นี่นะครับด้านในก็ด้านในมีอะไรมั่งนะครับก็มีตัวรีโมทนะครับ นี่นะครับ ก็ โดรนตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดนะครับของ DJI ที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็นี่จะเป็นตัวลำนะครับ อันนี้ก็ ระบุรุ่นเลยนะครับ Mini SE นะครับ นี่จะเป็นภายนอกตัวลำนะครับ ก็ด้านในกล่องจะมีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ กล่อง อุปกรณ์พวกคู่มือต่างๆนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ชุดซิงเกิลนะครับ จะเป็นแบตลูกเดียว อยู่ในตัวเครื่องแล้วนะครับแบตลูกเดียว ก็อันนี้จะเป็นคู่มือทั่วไปนะครับ ก็จะมี QR code ให้โหลดแอป นี่นะครับ เอาไว้โหลดแอป เดี๋ยวมาดูกล่องด้านในให้อะไรมามั่งนะครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จของตัวนี้นะครับ ของตัวรีโมท ก็ใบพัด ให้มา 2 ชุด นี่จะเป็นไขควงนะครับ ไขควงใบพัด ก็อันนี้จะเป็น สายชาร์จตัวเครื่อง นี่นะครับ นี่จะเป็นไทซีนะครับ หัวไทซี ก็ตัวนี้จะเป็น ตัวเสาจอยติ๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ที่ต่อกับตัว รีโมทนะครับ เข้าโทรศัพท์ หัวเสียบตัวรีโมทกับโทรศัพท์นะครับ ให้มา 3 ตัวนะครับ นี่นะครับ มี Type C iPhone แล้วก็เป็น ที่ชาร์จตัวเก่านะครับของโทรศัพท์ นี่นะครับ 3 ตัว ก็ตัวนี้ จะระบุวิธีการใช้นะครับ ของตัวรีโมท ตัวนี้ไม่ใช้ก็แกะออกนะครับนี่ ก็จะมีโลโก้ DJI นะครับ เปิดออกมา ก็ด้านในจะมีเสา ตัวบังคับนะครับ ก็ถอดออกมาหมุนใส่เข้าไป ก็มีสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับ สถานะแบตเต็มนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็ที่ล็อกใบพัดแกะไว้นะครับ ในชุดซิงเกิลนะครับ จะเป็นในราคาเริ่มต้นนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ gimbal นะครับ ก็กางออกนะครับ ส่วนตัวหลังจะเป็นแบบกดลงนะครับ นะครับ ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็ส่วนด้านหลังจะเป็นแบตนะครับ แบต ตัวนี้ก็ถ้าเป็นชุดซิงเกิลก็จะชาร์จในจุดนี้นะครับ ช่องนี้ใส่ memory card นะครับ แบต1ลูกนะครับ ฝาครอบ gimbal ก็ ถอดตรงนี้นะครับ กด ออกนะครับ นี่นะครับ ก็หลังใช้งานก็ครอบไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหน้าตาของตัว DJI Mini SE นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องสูงสุดนะครับ 2.7K นะครับ น้ำหนักตัวโดรน ก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกันนะครับ การ์ดตัวเก่าที่ใส่โดรนตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็น การ์ดที่รองรับ 4K นะครับ จะเป็นแดงดำนะครับ ก็มาใส่ตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ตัวนี้รวมแบต รวม memory card แล้วนะครับ นี่นะครับ242นะครับ242สเปคตัวเครื่อง249เบากว่านิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัว รีโมทนะครับ โอเค รีโมทก็248นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมนะครับโหลดแอป DJI มานะครับ DJI เสียบไปเลยนะครับอันนี้จะเป็น Type C นะครับ ก็ใส่ เข้าไปในช่องรับเลยนะครับช่องรับ ตูดโทรศัพท์กับหัวโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ ก็จะล็อกประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ2ทีนะครับ ก็ เปิดตัวโดรนด้วย โอเค2ทีนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อกับรุ่นไหนนะครับจะมีบอกอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เข้าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กล้อง ถือว่าชัดมากเลยนะครับ ก็สำหรับ 2.7K ก็ถือว่า ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับนิ่งนะครับ ก็ GPS ตอนนี้อยู่ที่ 14 นะครับ เป็นลำเล็กที่นิ่งมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ให้หมุนรอบตัว ก็ถอยหลังนะครับ แล้วก็เดินหน้า ไปทางขวานะครับ ไปทางซ้าย ก็ถือว่าเป็นลำเล็กน้ำหนักเบาที่นิ่งนะครับ ก็อันนี้บินในพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เลือกวิดีโอนะครับ ว่าจะเป็น 2K 30 เฟรม 1080 นะครับ 60 เฟรมก็ได้นะครับ นี่เลือก ส่วนตัวนี้นะครับ มี เลือกโหมดนะครับ โหมดบินในการบินถ่ายวิดีโอนะครับ มีแบบเฉียงแบบตรง วงกลม ก้นหอยนะครับ มีให้เลือกเมตร 25 30 35 40 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โหมดการใช้งานมีอยู่แค่นี้นะครับ มีทั้งหมด 4 โหมด นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ออโต้นะครับ หรือจะเป็นแบบโปรก็ได้นะครับ นี่เป็นออโต้ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แบตเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เตรียมตัวลงนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ได้ทดลองบินกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเล็กน้ำหนักเบาที่นิ่งนะครับ ถ่ายภาพออกมาโอเคสวย เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับไปท่องเที่ยว เก็บภาพมุมสูงนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ จะเล่นโดรนให้มีความสุขก็ต่อเมื่อ ทำให้มันถูกกฎหมายนะครับ ก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ กับเว็บกสทช.นะครับ ตัวนี้ผมได้ ทำการ สมัครล็อกอินเข้าไปเพื่อจะลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลงชื่อผู้เข้าใช้ไปแล้ว ก็ รอ ใบนะครับใบเสร็จจากทางผู้ขายนะครับและใบกำกับภาษี เพื่อจะมายื่นนะครับในวันจันทร์ ที่จะถึงนี้นะครับก็ จะเป็นหน้าตาของเว็บออนไลน์นะครับที่จะต้องลงทะเบียนกันนะครับ มีตรวจสอบสถานะเครื่องนะครับ คำขออนุญาตขึ้นทะเบียนนะครับ ก็ติดตามสถานะคำขอนี่นะครับ ก็ เล่นอย่างมีความสุขนะครับและถูกกฎหมายก็ จะต้องมาลงทะเบียนนะครับ ก็ search หานะครับนี่ ให้ดูนะครับลงทะเบียนโดรนออนไลน์นะครับกสทช. เข้าไปในเว็บแล้วก็ทำการสมัครนะครับ ถึงจะเข้าลงทะเบียนได้นะครับ ก็มาดูนะครับ การคำขออนุญาตขึ้นทะเบียนนะครับก็อันนี้จะเป็น ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับเพราะซื้อโดรนใหม่ไม่ใช่ซื้อมือสองมานะครับ ก็จะมีคำแนะนำ ต่างๆบอกอย่างละเอียดนะครับ ทำให้ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถลงออนไลน์ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้ถูกกฎหมาย โอเคก็ จบ การรีวิวนะครับ เจ้าตัวโดรน DJI Mini SE นะครับ จบการรีวิวครับ